อันนี้นะครับผมนะก็เป็นวัน ที่ก่อเตาสำรอกพิมพ์นะครับ อันนี้กำลังแต่งนะครับแต่งเพื่อให้ทุกคนได้มา ปิดทองกันนะครับปิดทองกันนะครับในวันงานนะครับผมนะแต่งเศียรปู่ก่อนนะครับ แต่งให้ดูให้ดูรูปหล่อนะครับให้ดูหล่อดูเฟี้ยวฟ้าวนะครับก็กำลังแต่งอยู่ครับโดยอาจารย์เสรีครับมาแต่งที่นี่นะครับตอนนี้มาอยู่ที่ห้าไร่หมดแล้วนะครับ นะมานอนมานอน มารออยู่ตอนนี้หมดแล้วนะครับอันนี้คือองค์ปู่นะครับปู่ที่เป็นพิมพ์นะเป็นพิมพ์นะครับแต่ว่าองค์ที่เททองหล่อนี่เป็นเบ้าไปแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูเตาดีกว่านะครับเตาที่ใช้สำรอกพิมพ์กันนะครับกำลังก่อเตาแบบสดๆเลยนะครับผม นะ สำรอกพิมพ์นี่คือสำคัญนะครับเพราะว่าต้องต้องต้องให้ทันไม่งั้นไม่ทันนะครับอาจารย์เนาะ สำคัญมาก นะครับเดี๋ยวไปดู ทีมงานนะครับผมนะ ช่างหล่อแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ยังยังอยู่นะแมคโครนะครับผมนะที่บอกมาช่วยสองคืนนะครับผมนะ อ่านะครับก็ยังยังเคลียร์พื้นที่อยู่นะครับเพื่อไม่ให้ทุกคนเดินเดินติดนะครับติดเท้านะตอนนี้กำลังเอารถลูกลังมาลงเอาทรายมาลงนะครับเดินไม่ติดแล้วนะครับเดินไม่ติดฝนไม่ตกนะครับฝนไม่ตกนะเออก็คือเหมือนกับ รู้นะครับว่าต้องทำให้เสร็จนะครับอันนี้คือการก่อเตาแล้วนะครับก่อเตาสำรอกพิมพ์นะ วันนี้ต้องให้เสร็จนะครับเพราะจะเริ่มเผาตั้งแต่คืนนี้นะครับเผาคืนนี้เลยนะครับเผาคืนนี้ทั้งวันทั้งคืนนะครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแน่นอนนะครับคืนนี้นะครับเริ่มคืนนี้แล้วนะครับบอกแล้วงานเนี่ยจริงๆอ่ะมันสามสี่วันอ่ะแต่มันมากกว่านั้นนะครับคือเจ็ดวันแหละนะครับ อันนี้ก่อเตาวันนี้เลยใช่ไหม วันนี้เสร็จเนาะ ต้องเผาคืนนี้นะครับบอก งั้นไม่ทันนะครับดูครับใช้เหล็ก
บล็อกยังไม่มาเลยครับ
อินบ็อกไม่มาเหรอ
ครับผม
เดี๋ยวโทรหาให้โอ้โหตายดิ
ป่านนี้สิบเอ็ดโมงเช้าแล้ว
ฮะ
เขาสั่ง
อิดอิดบล็อกเหรอเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรหาให้อิดบล็อกทำไมมันช้าจังวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมโทรให้อิดบล็อกนะ อิดบล็อก อิดบล็อกหรืออิดมอน
ติดบล็อก
เอาอิดบล็อกนะ อิดบล็อกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวโทร ทำไมมัน มันก็จะได้ก่อกันนะเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมอิฐบล็อกอะไรอีกคือมาก่อกันสดๆที่นี่เลยนะครับในการทำเนี่ยนะ แต่ละอย่างนะครับมัน ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผมนะดูแล้วกันนะครับ ดูนะครับ แต่ละอย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นเออแม่อิฐบล็อกยังไม่มาเลย อิฐบล็อกอิฐบล็อก ยังไม่มาเร่งหน่อยดิมันเขาจะต้องก่อเตาคืนนี้เร่งหน่อยเลยบอกอิฐบล็อกมาไวๆเลย อิฐบล็อกอ่ะเออเออโอเค ก็ตอนนี้นะครับกำลังเร่งอิฐบล็อกอยู่เดี๋ยวบอกแล้วบอกแล้วเดี๋ยวอิฐบล็อกเดี๋ยวเร่งเขาแล้ว เอา อันนี้เป็นส่วนขานะครับส่วนขาส่วนลำตัวนะครับส่วนท่อนท่อนล่างนะท่อนล่างนะเผาวันนี้นะครับ ดูนะครับดูในการทำนะครับใช้เหล็กนะครับในการยึดนะแล้วก็เอาเตาก่อแล้วก็มาทำการสำรอกพิมพ์คืนนี้ก็เผาแล้วครับฟืนยังขาดนะครับฟืนนะครับฟืนใครมีเอาเข้ามานะครับฟืนนะครับเดี๋ยวพาไปดูกองฟืนนะครับ นี่ก็ไม่ติดแล้วนะครับผมเดินไม่ติดแล้วเดี๋ยวเอาหินมาลงนะครับเดี๋ยวข้างในเต็นท์นะครับเดี๋ยวจะเอาหินมาลงหมดเลยนะครับผมนะไม่ติดแน่นอนนะครับผมนะเอาหินมาลงแล้วก็มีแมคโครเล็กนะครับค่อยๆไถนะครับค่อยๆไถค่อยๆเกลี่ยเข้าไปนะครับตอนไถก็ไถอยู่นะ เอานะครับมีใจก็มาที่บอกนะครับผมนะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้บังคับให้มานะครับแต่มีใจก็มานะครับที่ผมบอกนะสำนักนี้นะครับ ไม่ซีเรียสนะครับอย่างชุดนี้นะครับสิบคนมีใจนะครับมาเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องบอกอะไรนะครับนะมาใช้แรงงานนะครับแรงกายนะครับผมนะแรงงานแรงกายนะครับผมนะ อ่าดูนี่ครับช่างก็นั่งรออยู่นะครับ รออยู่เดี๋ยวไปดูห้องน้ำดีกว่านะครับ ห้องน้ำก็น่าจะเสร็จแล้วแหละนะครับดูแล้ว รออีกบล็อกนิดนึง อ่า นั่นเป็นกองถ่านนะครับถ่านนะครับถ่านนะถ่าน ที่เดินไปนะครับก็จะเป็นลูกลังนะครับไม่ติดเท้านะครับถ้าเกิดไม่ลงลูกลังก็ติดแน่นอนว่าฝนตกนะ เพราะก่อนนี้ไอ้นี้ก็ตกหนักเหมือนกันพายุมันเข้านะครับผมนะอันนี้ก็กองถ่านนะกองถ่านแล้วก็ฟืน ฟืนไม่พอนะครับเห็นแค่นี้นะครับไม่พอนะฟืนนะ ต้องยังใช้ฟืนอีกนะครับฟืนที่จะมาเผานะครับผม แล้วก็ถ่านนะครับถ่านก็ยังไม่พอนะครับยังไม่พอนะ เพราะมันหกเตาครับใช้เยอะนะครับใช้เยอะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับเกี่ยวไปถึงห้องน้ำแล้วนะครับ เดินได้สบายนะครับผม วันจริงนะครับเดี๋ยวดู ห้องน้ำก่อนแล้วกันนะครับกำลัง ไล่ทำอยู่ครับตอนนี้สิบห้องยังไม่เสร็จนะครับไม่ใช่เสร็จแล้วนะครับ คือยังไงก็ต้องให้ทันนะครับ เปิดนะครับจะเป็นลักษณะมันบ้านก่อนนะครับผมนะมันบ้านไม้ไผ่ก่อนนะครับเพราะเป็นชั่วคราวเฉพาะกิจก่อนแล้วกันนะครับ ยังไม่ใช่ที่มัน ยังแบบคือชั่วคราวก่อนนะครับคือเข้าได้นะครับเอาง่ายเข้าได้แน่นอนนะครับผมนะสะอาดแน่นอนนะครับห้องน้ำนะ นี่ก็มาช่วยกันนะครับสิบคนนะครับคนงานนะมาจากไหนมาจากกรุงเทพกันเลยเหรอ โอ้มาจากกรุงเทพกันนะครับ มาช่วยสองวันเนาะ ดูข้างหลังก็เป็นไอ้นี่ครับ บรรยากาศนะครับมาช่วยกันนะครับวันนี้ คนงานเข้ามาช่วยฟรีนะครับมาช่วยฟรีนะอันนี้นะครับมาช่วยด้วยใจนะครับ อู้ผมล่วงไปแล้วครับเรียบร้อยครับเท้า เละไปแล้วครับเละแล้วครับ จม เดี๋ยวล้างก่อน ดูยัง ยังทำอยู่ครับยังทำอยู่นะครับยังทำอยู่แล้วใครมีพวกของโกงของกินนะครับเอาเข้ามาให้ทีมงานช่างได้เหมือนกันนะครับแถวๆนี้นะครับถ้าเกิดอยู่นะ เออนะครับ ทีมงานช่างนะครับทำงาน ตลอดครับตลอด ยี่สิบสี่เลยครับตอนนี้ พอถ้าเกิดเริ่มก่อเตาแล้วปั๊บนะครับก็ต้องอยู่เฝ้าเลยครับอยู่เฝ้าเติมฟืนตลอดนะครับเติมเชื้อเพลิงไม่ให้ขาดนะครับถ้าขาดปั๊บก็ไม่ไม่ได้นะครับผมนะ อ่าเริ่มรู้สึกเอาน้ำแข็งมาส่งแล้วนะครับผม อ่า กำลังเคลียร์อยู่ครับใครมาก็มาแล้วกันนะครับใครเข้ามาแล้วก็มานะครับผม